ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นโครงงานจากฝ่ายบริหารโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ค่ะ
กำลังจะบอกว่าฝ่ายบริหาร
ชื่อโครงงานดาราศาสตร์สู่ชุมชนค่ะ ขอเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางยานีรักษรค่ะ เป็นตัวแทนของฝ่ายบริหารนะคะ เป็นหัวหน้าสายชั้นป สาม ถึงป สี่ ค่ะ นำเสนอโครงงานของผู้บริหารนะคะ ในเรื่องของโครงการการเรียนรู้ดาราศาสตร์สู่ชุมชนค่ะ ค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ เมื่อเรากล่าวถึงในวิชาวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะในศาสตร์ด้านเอ่อเรื่องของดาราศาสตร์นะคะ ก็คืออาจจะเข้าถึงยากดูยากสำหรับครูนักเรียนหรือว่าคนในชุมชนเนี่ยจะคิดว่ามันไกลตัวเกินไป โดยเฉพาะในเรื่องของดาราศาสตร์ค่ะ ดังนั้นนะคะ ฝ่ายบริหารจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการเผยแพร่ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ ให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็คนในชุมชนที่สนใจค่ะ ก็เลยเอ่อมีการพัฒนาทั้งในด้านงบประมาณนะคะ แล้วก็บุคลากรจัดสรรเวลาเพื่อที่จะให้ความรู้มีความรู้เพียงพอสำหรับการจัดโครงการการเอ่อดาราศาสตร์สู่ชุมชนค่ะ
ไม่มี เดี๋ยวผมส่งให้
โดยวัตถุประสงค์หลักๆนะคะ วัตถุประสงค์ด้านแรกเป็นวัตถุประสงค์ด้านการพัฒนาคุณธรรมในด้านหนึ่งความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ด้านการมีจิตอาสา แล้วก็ด้านความสามัคคีค่ะ สำหรับพฤติกรรมเชิงบวกนะคะ เป็นการมีความรับผิดชอบให้เอ่อดำเนินงานให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี แล้วก็การเต็มใจแล้วก็ร่วมมือในการให้บริการชุมชนของทั้งฝ่ายบริหารของครูแล้วก็นักเรียนรวมถึงเอ่อคนในชุมชนเองนะคะ
ขัดขัดจังหวะแป๊บนึง ส่งไฟล์ให้ผมด้วย
ค่ะ การแสดงความคิดเห็นแล้วก็การรับฟังความคิดเห็นนะคะของเอ่อคนในทีมของเรานะคะ สำหรับเอ่อวัตถุประสงค์ด้านการเรียนรู้นะคะ จะเป็นเพื่อให้นักเรียนหรือว่าคุณครูผู้เข้าร่วมหรือว่าผู้ที่สนใจนะคะ มีความรู้เกี่ยวกับด้านดาราศาสตร์เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ผู้ที่สนใจแล้วก็นักเรียนและครูนะคะ จะมีการพัฒนาทักษะในด้านการใช้เอ่อเทคโนโลยีเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ทางด้านดาราศาสตร์ที่มากขึ้นค่ะค่ะ สำหรับเป้าหมายในการดำเนินงานนะคะ เป้าหมายในเชิงปริมาณนะคะ คุณครูนักเรียนที่เป็นแกนนำดาราศาสตร์ แล้วก็เอ่อผู้สนใจในชุมชนค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของด้านดาราศาสตร์ค่ะ สำหรับเป้าหมายในเชิงปริมาณนะคะ ครูนักเรียนนะคะ แล้วก็ผู้ที่สนใจนะคะ จะมีความรู้แล้วก็ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการด้านดาราศาสตร์ค่ะ แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้ด้านด้านดาราศาสตร์สู่ชุมชนให้พัฒนามากขึ้นไปค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็มุ่งเน้นในเรื่องของคุณธรรมในการทำงานร่วมกันมุ่งความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ การมีจิตอาสา แล้วก็ด้านความสามัคคีค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับนะคะ คุณครูและนักเรียน แล้วก็นักเรียนแกนนำ ครูนักเรียนแกนนำนะคะ มีความรู้ มีทักษะในการด้านใช้อุปกรณ์ แล้วก็มีความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เบื้องต้นที่จะมานำเสนอ หรือว่าเผยแพร่ให้กับชุมชนค่ะ แล้วก็มีเจตคติที่ดีต่อด้านวิทยาศาสตร์ ด้านดาราศาสตร์ค่ะ แล้วก็ผู้ที่สนใจในชุมชนนะคะ จะได้รับโอกาสเข้าถึงกิจกรรมเครื่องมืออุปกรณ์ทางด้านดาราศาสตร์มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเบื้องต้นนะคะ ความรู้ที่ใช้ในการทำโครงการนะคะ จะมีความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะคะ แล้วก็ความรู้ในด้านการใช้อุปกรณ์ทางด้านดาราศาสตร์ รวมถึงการจัดสรรงบประมาณ การบริหารบุคคล แล้วก็การบริหารเวลาค่ะ โดยทางฝ่ายบริหารนะคะ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะคะ ก็เลยจะสนับสนุนทั้งบริหารบุคคล เวลา แล้วก็งบประมาณในการส่งบุคลากร แล้วก็เพื่อที่จะไปศึกษาด้านดาราศาสตร์เบื้องต้นนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะ ก็จะเป็นคุณครูแล้วก็ท่านรองพนมฉิมพลีพันธ์นะคะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติการขั้นดาราศาสตร์ขั้นต้นนะคะ แล้วก็ไปต่อถึงขั้นกลางนะคะ โดยถ้าสมมติว่ามีการจัดกิจกรรมเพิ่มขึ้นหรือว่าอบรมด้านดาราศาสตร์เนี่ย ฝ่ายบริหารก็จะส่งคุณครูหรือว่าบุคลากรไปอบรม เพื่อที่จะได้ความรู้มาเผยแพร่ต่อไปค่ะ ทั้งขั้นต้นแล้วก็ขั้นกลาง แล้วก็รวมถึงกิจกรรมอื่นๆด้วยค่ะสำหรับคุณธรรมที่เกี่ยวข้องนะคะ เป็นคุณธรรมด้านการมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ ด้านจิตอาสา ด้านความสามัคคีค่ะ หลักธรรมที่นำมาใช้เป็นสาราณียธรรมหกค่ะ อิทธิบาทสี่ แล้วก็หลักพรหมวิหารสี่ค่ะสำหรับแผนการปฏิบัติงานนะคะ เป็นปฏิทินการปฏิบัติงาน ซึ่งในบางส่วนได้ดำเนินการไปแล้ว แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ยัง ยัง ยังไม่ถึงช่วง อยู่ในช่วงดำเนินการค่ะ มีการประชุมวางแผนเพื่อการทำงานนะคะ แล้วก็ประชุมทำความเข้าใจฝ่ายบริหาร แล้วก็เป็นคุณครูแกนนำที่ส่งต่อไปยังนักเรียนค่ะ แล้วก็วางแผนกับนักเรียนแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อที่จะ feedback กลับมาเพื่อปรับปรุงแก้ไข กิจกรรมค่ะ แล้วก็ภายในปีที่ผ่านมานะคะ ปีการศึกษา หกเจ็ด เนี่ยงานแรกของเราจะเป็น กิจกรรมดาวเสาร์ใกล้โลกค่ะ ที่เราจัดให้กับครูนักเรียนหรือว่าคนในชุมชนที่สนใจได้เข้าร่วมค่ะ แล้วก็ เป็นโครงการ การเรียนรู้ค่ายดาราศาสตร์สู่ชุมชนที่โรงเรียนศรีถาวรค่ะ ลำดับต่อมาจะเป็นค่ายโครงการ Science and Math Camp ค่ะ ของจัดให้นักเรียนโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญค่ะ ที่ได้รับเชิญไปที่ณอุทยานไม้ดอกเพลาเพลิน อำเภอคูเมืองค่ะ แล้วก็ค่าย Math and Science Camp เช่นเดียวกันค่ะ ที่โรงเรียนสำหรับโรงเรียนแก่งคอยที่อุทยานไม้ดอกเพลาเพลินค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มีฝ่ายบริหารแล้วก็บุคลากรทางด้านดาราศาสตร์ของโรงเรียนเรานะคะ เข้าร่วมกิจกรรมครบรอบ สิบ ปีของ หอดูดาว เจ็ด รอบพระชนมพรรษาที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ กิจกรรมส่องดาวพฤหัสอันนี้จัดผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือใช้ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์เพื่อนำเสนอสู่ชุมชนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ ล่าสุดที่เราจัดเสร็จแล้วก็คือ Astronomical Camp ค่ะ ให้กับนักเรียนโรงเรียนนางรองค่ะ แล้วก็ตอนนี้ยังมีกิจกรรมที่ยังกำลังจะดำเนินก็คือ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ค่ะ เป็นกิจกรรมส่องดาวศุกร์ เป็นรอบที่ดาวศุกร์ส่องสว่างที่สุดในรอบปีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะดำเนินการสรุปกิจกรรมในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ
ขออภัยค่ะหน้าหน้าจอ ค่ะก็คือที่ผ่านมานะคะเวลาเสร็จแต่ละกิจกรรมเราก็จะสอบถามความคิดเห็นของ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมค่ะว่ามีถ้าในเรื่องของ เอ่อความชอบหรือ เป็นความชอบหรือว่าเอ่อความประทับใจที่มีต่อ ต่อกิจกรรมค่ะก็จะเป็นแบบสอบถามผ่าน Google Form นะคะในเรื่องของความรู้ค่ะเราจะมีเกมที่ใช้แอปพลิเคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็น พิมพ์คิด มี Kahoot แล้วแต่กิจกรรมที่เราไปในแต่ละรอบนะคะเพื่อดูความรู้ของของผู้ที่เข้าร่วมค่ะแต่ว่า ในในส่วนที่เราต้องการพัฒนาค่ะจริงๆแล้วนอกจากที่เราจะแบ่งไปสู่ชุมชนแล้วเราต้องการพัฒนาคุณครูของเราเพราะว่าคุณครูของเราที่มาช่วยในงานของ วิชาในของดาราศาสตร์เนี่ยค่ะไม่ใช่มีแค่คุณครูวิทยาศาสตร์นะคะเพราะว่าพอเรานำสู่ชุมชนแล้วเนี่ยเราต้องการบุคลากรที่เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีคุณครู อื่นๆไม่ว่าจะเป็นคุณครูอนุบาลคุณครู ประถมในวิชาอื่นๆค่ะก็เข้ามา ศึกษาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะมีการดูว่าความรู้ของเขาตอนที่ก่อนที่มาเข้าร่วมโครงการเนี่ยรู้สึกอย่างไรต่อ ต่อดาราศาสตร์ แล้วก็เดี๋ยวพอจบแล้วเนี่ยก็จะมีการทดสอบความรู้ว่าหลังจากจบแล้ว นักเรียนที่เป็นแกนนำเองคุณครูที่เป็นแกนนำเองเนี่ยได้พัฒนา
วาง วางที่
ได้พัฒนาความรู้ทางด้าน
เทคนิค
ดาราศาสตร์มากแค่ไหนค่ะ
ค่ะนอกจากในค่ายนะคะจะมีคุณครูมาร่วมเป็นวิทยากรแล้วนะคะ
แชร์
โรงเรียนเราก็ยังส่งเสริมให้มีพี่ๆนักเรียนนะคะรวมถึง นักเรียนที่สนใจอะค่ะที่อยากจะร่วมเป็นวิทยากรนะคะก็มามาร่วมกิจกรรมกับเราตรงนี้ด้วยซึ่งเราก็จะ สอบถามจากความ สนใจของนักเรียนมีการกรอกใบสมัครใน Google Form เรียบร้อยนะคะแล้วก็นักเรียนที่มาเป็นวิทยากรให้เราก็จะมีการได้รับเกียรติบัตรนะคะในในแต่ละงานแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเวลาที่เด็กๆเขาได้มีโอกาสเป็นวิทยากรในการสื่อสารก็จะสร้างความเป็นผู้นำให้เขาด้วยแล้วก็สำคัญสุดที่สุดเลยนะคะเวลาที่เขาออกงานชุมชน จะมีผู้ปกครองนะคะมาเข้าร่วมกิจกรรมก็เขาจะรู้สึกภาคภูมิใจมากที่ หนึ่งในหนึ่งในทีมวิทยากรก็จะเป็นบุตรหลานในชุมชนของตัวเองนะคะตรงนี้ก็จะส่งเสริมในเรื่องของการเห็นคุณค่าในตนเองค่ะ